แล้วเราก็มาถึงยุค OBD ทู กันแล้วครับสำหรับชาวมอเตอร์ไซค์ไป ฟังรายละเอียดกันครับ ไอ OBD ทู เนี่ย ซึ่งตอนนี้เราเราได้ยินกันคุ้นหูนะครับว่า OBD ทู แต่ว่า พอมันมี ทู เนี่ยมันก็ต้องมี OBD หนึ่ง หรือ OBD ธรรมดา ผม จะแยกประมาณนี้ครับคร่าวๆก็คือโดยทั่วไปนะครับ OBD หนึ่ง เนี่ยคือตั้งแต่สมัยเราใช้หัวฉีดกันยุคแรกๆครับ OBD หนึ่ง ก็จะเป็นบางรุ่นเป็น short code short code ไปถึงว่าต้องบายพาสสายไฟบางเส้นเพื่อให้หน้าจอกระพริบ หรือบางยี่ห้อก็จะเป็นไม่มีเป็นแบบเข็มปนดิจิตอลละเวลามีโค้ด error ก็จะดิจิตอลขึ้นมาเลยเป็นโค้ดเลยโค้ดหนึ่งห้าสองสี่อะไรพวกนี้ครับบางยี่ห้อต้องนับ นับ นับการกระพริบของไฟหน้าจออย่างพวกรุ่นเก่าๆ บางยี่ห้อคือกระพริบให้เลยบางยี่ห้อต้อง short code ก่อนอะไรประมาณนี้อันนี้พวกนี้โดยทั่วไปเนี่ยจะเป็น OBD หนึ่ง หรือ OBD เฉยๆที่เรียกกันครับแต่เวลาผ่านไปถึงยุคนึงเนี่ยก็คือเหตุการณ์นี้เกิดใน เกิดในสมาคม ผู้ผลิตรถรถยนต์แล้วก็คือมันวุ่นวายในการ ที่จะตรวจเช็คซ่อมของช่างของศูนย์บริการต่างๆครับเขาเลยจัดมาเป็น มาตรฐานใหม่อันนี้เกิดขึ้นในรถยนต์ก่อนนะครับ ก็เลยคุยว่าเป็นมาตรฐาน OBD ทู ทู คือสอง คือเป็น OBD เวอร์ชันสอง ซึ่งแน่นอนรุ่นไหนที่ใช้ระบบ OBD หนึ่ง เนี่ย OBD ทั่วไปก็จะใช้สองไม่ได้นะครับ OBD นี่ก็จะ ย่อมาจากอะไร OBD On Board Diagnostic Diagnostic แปลว่าการจัดการปัญหาประมาณนั้น OBD ตรงตรงเลยตรงตัวเลยทีนี้เรามาแยกโดยทั่วไปเนี่ยดังนั้นพอมอไซค์เราเริ่มใช้หัวฉีดมาสักสิบกว่าปีมาเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องมีระบบ OBD ไว้ตรวจเช็คด้วยเหมือนกันครับอย่างตัว OBD ทั่วไปอย่างหัวฉีดยุคแรกเนี่ยก็จะ ดู short code ดูหน้าปัดดูอะไรเงี้ยอย่างที่ผมแจ้งเป็นตัวแรกพอเวลาผ่านไปก็เราก็จะต้องเดินตาม มาตรฐานตามทางของรถยนต์ก็คือตอนนี้ใช้ระบบ OBD ทู ในหลายๆรุ่นครับในรุ่นใหม่ๆที่ที่ออกขายปีสองปีมาเนี่ยครับก็จะใช้ระบบเป็น OBD ทู มาแล้วเฟิร์มแวร์ก็จะ OBD ทู ถามว่า รถยนต์มันเคยเห็นพอร์ตผมมีพอร์ตตัวอย่าง OBD รถยนต์เนี่ย มันเป็นพอร์ตสิบหก pin ให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปชัดๆทีแล้วกันครับ นี่เป็นสิบหก pin ซึ่งอย่างมอไซค์เรา ส่วนใหญ่ก็เป็น สาม pin ห้า pin หน้าตาแบบนี้ มันใส่กันไม่ได้แน่นอน อ่าตัวกล่องหรือ system ของมอไซค์เนี่ยรุ่นใหม่ๆนะครับ มันเป็นสาม pin ห้า pin ก็จริงแต่ว่า เวลาเราใช้เป็น OBD ทู เนี่ย มันก็จะต้องมีตัวแปลงแบบนี้ ก็คือแปลงจากพอร์ตธรรมดา พอร์ตของมอไซค์นี่คือที่เขาไม่ให้พอร์ตนี้ไปเลยอ่ะมัน มันเห็นไหมฮะ มันใหญ่ มันต้นทุนสูง มันยุ่งยาก แล้วก็มันเกินความจำเป็นครับ บางทีเราต้องการ สายสัญญาณแค่นี้เอง อันนี้ประมาณนี้ อันนี้ประมาณนี้ ถามว่าแล้วรถยนต์ให้แบบไหนมา รถยนต์ก็ให้ พอร์ต สิบหก มิลมา ไอ้สิบหก pin มาแบบนี้เลย ผมให้ดูอันนี้ผม อันนี้เป็นตัวเมีย พอร์ตตัวเมียนะ นี่พอร์ตตัวผู้ เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์นี้ครับ อ่า อันนี้เป็น wireless OBD ทู ซึ่งใช้มือถือในการอ่านค่า ซึ่งมันจะมีเครื่องมือตรวจเช็ค OBD ทู เนี่ย มันมีทั้งเป็นเครื่องมือเป็นจอในตัว แล้วก็ เช็คลบโค้ดอะไรเลยๆอันนี้เป็นเครื่องมือเบื้องต้นใช้อ่านค่าใช้อะไรได้ เดี๋ยวผมพาไปดูรถยนต์ว่ามันใช้กันได้ไหม อันนี้เป็น พอร์ต OBD ทู ของรถยนต์นะครับ ดูพอร์ต ที่ผมมีซึ่งก็เป็น สิบหก pin เหมือนกัน เป็นมาตรฐานเดียวกัน เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดู นี่ครับ ก็คือ พอร์ตเดียวกัน ก็คือเป็นพอร์ต สิบหก pin เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวผมสาธิตเพื่อดีว่าเนี่ย มอไซค์ผม นี้รุ่นใหม่อย่างที่รีวิวก่อนนู่นครับ Exciter หนึ่งห้าห้า ซึ่งมันเป็น หนึ่งในรถมอไซค์รุ่นใหม่ที่มาใช้ OBD ทู แล้วครับ ซึ่ง ถามผมว่ามีรุ่นไหนบ้างที่ใช้ OBD ทู ส่วนใหญ่รถปีสองปีมาเนี่ย ยิ่งขายปีนี้อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ OBD ทู หมดแล้วครับ วิธีเช็คง่ายๆก็คือ อันไหนมี ไฟกระพริบหน้าจอ อันนั้นเป็น OBD รุ่นเก่า อันไหนไม่มีไฟกระพริบ มีแต่ไฟโชว์เครื่องยนต์ก็คือ ถ้า เครื่องยนต์มีปัญหาแล้วมันโชว์ไฟแช่ แล้วมันไม่กระพริบ เราต้องมีเครื่องมือเสียบ อันนี้จะเป็น OBD รุ่นใหม่ครับ เพราะว่ามันจะไม่โชว์ช็อต มันจะไม่มี short code ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ เราต้องใช้เครื่องมือเช็คอย่างเดียว อันนั้นคือ OBD ทู ครับ สังเกตง่ายๆแบบนี้นะครับ ถามว่าสำหรับมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยสาย OBD ทู หรือพอร์ตเนี่ยอยู่ตรงไหน ส่วนใหญ่เกือบทุกรุ่นอยู่ใกล้ๆแบต ซึ่ง ผมก็ไม่รู้อยู่ไหนแต่ส่วนใหญ่ก็คือเราเปิดฝาแบตให้ได้ก่อน แล้วก็ เราก็จะเห็นสายอันหนึ่งอย่างตัวนี้ ตัวนี้แบตผมจะอยู่ใต้เบาะนะครับ ผมก็ถอดนี้ออกมา เนี่ยก็ถอดออกมา อันนี้ครับ นี่คือพอร์ต ผมจะสาธิตให้ดู มันจะเก็บแบบค่อนข้างเรียบร้อย อันนี้ก็มีฝาปิด แต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ แต่นี่คือเป็น Yamaha Exciter น่าจะ พอร์ตสามตาแบบนี้น่าจะพวก X-Max แล้วก็อีกหลายรุ่นนะ ลองลองไปสังเกตดู พอร์ตหน้าตาแบบนี้ ผมใช้คืออะแดปเตอร์ สามตาเหมือนกัน แล้วก็สี สีสายไฟสังเกตนะครับ ถ้าเป็น Yamaha เนี่ย อันนี้จะเป็นสีเขียวแดงขาวแล้วก็ดำ โอเคครับ ได้พอร์ต พอร์ตจาก สาม pin ก็จะเป็น สิบหก pin มาตรฐาน อันนี้เป็นตัวส่งสัญญาณ wireless ครับ เพื่อผมเพื่อความสะดวกบางทีผมอยากจะแบบเช็คค่าอะไรของรถตอนที่วิ่งอยู่ ผมก็เสียบแล้วก็ต่อมือถือตอนวิ่งได้เลย แต่ว่าถ้าใครมันไม่สะดวกเวลาต้องใช้ลบโค้ดอะไรแบบเนี้ย มันจะมีแบบว่าเป็นจอในตัวเสียบแล้วก็ใช้เครื่องมือในตัวได้เลยก็มีครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ลองแบบนี้ก่อน สิบหก pin เป็นตัวหางหมู เสียบเข้าไปเลย เห็นไหมครับ พอเสียบก็จะมีไฟเลี้ยง อันนี้เดี๋ยวเราปิดดูโอเค ปิดเปิดได้ เนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยง เปิดได้นี่ สัญญาณของเจ้า โอ บี ดี หรือ Diagnostic Bluetooth ตัวนี้ก็เป็น Bluetooth ครับ ก็ใช้มือถือเปิด Bluetooth เลยแล้วก็ซิงค์หาจับคู่มันปกติเลย ผมจะใช้แอป Talk Light ซึ่งมีหลายแอปนะครับ เป็นไอ้ที่เป็นตัวฟรี Talk Light อันนี้เป็นคนขายแนะนำมา ก็เข้าไปเลย อันนี้ปิดสวิตช์อยู่ ผมเปิดสวิตช์แจ เปิดสวิตช์แจทุกอย่างสัญญาณก็จะมาครบหลอดไฟสามดวง โอเค พอ connect เสร็จแล้วเนี่ย ผมเอารอบขึ้นมา มันก็จะเป็นศูนย์ได้ไหมครับ นะครับ อันนี้เดินเบาก็จะประมาณ พันห้าพันหก เครื่องเย็นจะเร่งหน่อย เดี๋ยวพอเร่ง อ่า มันก็ดีเลยนิดนึง เพราะว่ามันมาจากบลูทูธ อ่ะ แค่นี้ อันนี้ก็จะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่ามัน มันประมาณไหน ส่วนการลบโค้ด สแกนโค้ดก็ Search for code ก็คือเคลียร์ได้เลย กดเคลียร์นี้ อันนี้โชว์ ดูที่ผมมี ลืม เปิดกุญแจ อ่ะ ผมก็ search ให้ดู อ่า อันนี้ error code ครับ โชว์ก็กดโชว์ นี่ก็จะเป็นค่าคร่าวๆคร่าวๆ ไม่มี มันขึ้นว่า no ตรงนี้เห็นไหมครับ no fault code ก็คือไม่มีโค้ด ถ้าจะลบแล้วก็เคลียร์ตรงนี้เลย เคลียร์โค้ดนี้ อันนี้โชว์ โอเค นี่เคยขึ้น error code ไหมตั้งแต่ซื้อมา มันก็จะเก็บค่าไว้ no เหมือนกัน ก็คือไม่มีโค้ดขึ้นเลย ทีนี้เหมือนกันเวลาเราลบอะไรก็เคลียร์นะฮะ ตรงนี้เลย มีเมนูอีกมากมายครับ ไปลองเล่นกันดูนะ ผมไม่ได้สอนหมดก็คือต้องไปเล่นกันดูเองว่ามีอะไรบ้าง มี calibrate มี โอ ทู มีวัดมีหลายอย่างครับที่เราที่เราอยากรู้ทั่วไปใช้ได้เลยลบโค้ดได้ก็โอเคแล้ว แต่อันนึงที่ต้องทราบนะครับเวลามีโค้ดโชว์เนี่ยโค้ดโชว์มันคือสัญญาณความผิดพลาดจากเซ็นเซอร์ ส่งเข้ามาที่ตัวเก็บไว้ที่กล่องกล่องก็มาโชว์ให้เราทราบเราก็จะได้แก้ปัญหาถูกต้องครับเพราะนั้น ถ้าโค้ดโชว์แล้วไปลบ เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ครับถ้าโค้ดโชว์เราอ่านโค้ดแล้วก็
มาคุยกับอะไร
<laughs> พวกนั้น ถ้าโค้ดโชว์เราก็ใช้เครื่องมือ
ฮัลโหลมาชิน
เนี่ยใช้เครื่องมือเช็คว่าเป็นโค้ดอะไรแล้วก็ดูคู่มือครับว่าอะไรเสียหายอะไรผิดปกติก็แก้ปัญหาก่อนแล้วก็ค่อยลบนะครับไม่งั้น เราลบอย่างเดียวมันก็โชว์อยู่ดีเพราะนี่เป็นเครื่องมือ โอ บี ดี ธรรมดามันไม่ได้เป็นตัวแฟลชตัวอะไรเป็นแค่แก้ปัญหาเบื้องต้นเช็ค
Okay.
เช็คเซ็นเซอร์ต่างๆเบื้องต้นซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยสมมุติ เซ็นเซอร์ โอ ทู เสีย เราก็ต้องเปลี่ยนก่อนอยู่ดีถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ไม่หายครับก็คือประมาณนี้ตัว โอ บี ดี ไม่ได้ทำได้ทุกอย่างเป็นแค่ตัวช่วยในการทำงานของเรานะครับ เดี๋ยวเรื่องเรื่องโค้ดเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยววันหน้าจะมาคุยอีกทีว่าโค้ดอะไร แก้อะไรยังไงโดยทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือ คุยให้ฟังว่าเรามอไซค์เราเนี่ยถึงยุค โอ บี ดี ทู เรียบร้อยแล้วเพราะนั้น เดี๋ยวนี้ เครื่องมือในการเช็คถูกลงมากครับผมเจอหลักพันสองพัน
Why?
อย่างผมซื้อมาเนี่ยทั้งชุดรวมสายอะแดปเตอร์แล้วก็ไม่กี่ร้อย แต่ถ้าไอตัวพันสองพันเนี่ยเป็นเครื่องมือเลยเสียบแล้วก็ไม่ต้องต่อมือถืออ่ะก็คือเสียบแล้วใช้งานที่ตัวตัวเขาเองได้เลยครับ ก็ประมาณนี้วันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ